บักพร้าวในช่วงเดือนเมษาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ้ะ อัยดาฟาร์มสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็จะพามาย่างเบิงบักพร้าวในช่วงหน้าแล้งกับช่วงที่บักพร้าวกำลังเป็นราคาเนาะจ้ะเบิงจากเอ่อติดตามจากช่องทางต่างๆเนาะช่วงนี้ บางเพจเพิ่นออกมา บางเพจบางร้านเพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปว่าบักพร้าวส่งอยู่เดียวนี่หน่วยเขียวทั้งหน่วยแบบนี้เนาะจ้ะเขียวเป็นลูกที่ยังไม่ได้ทำอะไรนี่หน่วยละสี่สิบบาทว่าซั่นมันแม่นอยู่บ่พี่น้อง ถ้าเป็นแบบวนหัววนท้ายแล้ว แบบเฮ็ดเอ่อสวยงามแล้วนั่นเนาะส่งหน่วยละสี่สิบห้าบาทมื้อนี้ทางสวนอัยดาฟาร์มเราก็เลยจะพามาเบิ่งเนาะว่าบักพร้าวมันก็น่าจะราคาแพงเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ของที่สวนกะบักพร้าวอยู่สวนก็มีปริมาณที่ลดน้อยลงหลายเนาะสำหรับของสวนอัยดาฟาร์มนี่ก็เป็นแปลงบักพร้าวที่บ่ได้มีร่องน้ำเนาะจ้ะแปลงนี้ก็เป็นให้ด้วยระบบสปริงเกอร์มื้อนี้ก็จะพามาย่างเบิง <laughs> พามาย่างเบิงบักพร้าวของเราว่าช่วงเดือนนี้ผลของเพิ่นมีส่ำใดผลผลิต อันนี้ก็ตัดไปก่อนช่วงสงกรานต์เนาะจ้ะก็อีกน่าจะประมาณอีกจักสิบมื้ออาจจะได้ตัดจำวันที่บ่แม่น ต้องไปเบิ่งที่จดบันทึกไว้ก็พามาย่างเบิ่งเนาะจ้ากับย่างชมสวนพร้อมพูดคุยกันไปก็สาเหตุที่พาบักพร้าวราคาสูงก็เพราะเพราะว่าผลผลิตเพิ่นน้อยเนาะทลายนั่นหักเด้จ้ะบ่ได้ใช้ไม้ค้ำหักต้นนี้หักไปสามทลายแล้วยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ชิมเนื้อจักเทื่อเนาะจ้ะต้นนี้นี่ก็เป็นที่เรามาปลูกซ่อมเนาะจ้ะต้นนี้เอามาปลูกซ่อมเดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ ออกปลาติดปลาปลายเนาะติดบ่ดกคือช่วงแรกๆ แต่ว่า สังเกตบ่จ้ะจันทร์ที่เพิ่นบานออกมาใหม่หน่วยก็เต็มเด้จ้ะหน่วยน้อยก็เต็ม แต่เพิ่นก็ร่วง ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาหลายเนาะจ้ะว่า เฮ็ดจั่งใดจึงจะบ่ให้ลูกร่วง ทางสวนของเราก็ยังบ่มีวิธีแก้ไขคือกันเนาะจ้ะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติ ตามสภาพอากาศ แต่ว่า มาเบิ่งต้นนี่ ตัดออกไปแล้วก็ หลายเด้อจ้ะบ่แม่นตัดออกไปแล้วประมาณสิบทลาย เบิ่ง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศรวมๆในสวนนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาพูดคุยกันเล่นนะจ๊ะกับช่วงบักพร้าวราคาแพง <laughs> พามาเบิ่งว่ามันเป็นหยังคือแพงก็เพราะเพราะว่าผลผลิตมัน มีน้อยแรงนะจ๊ะ จ้าก็ฝากไว้นะจ้ามื้อนี้ กับ พี่น้องที่ปลูกบักพร้าว สำหรับท่านใดที่ว่ากำลังจะปลูกว่าย้านตลาดตัน บ่มีคำว่าตันเนาะจ้ะสำหรับตลาด เพียงแต่ว่าเราจะได้ราคาดีมากน้อยส่ำใด จ้าสำหรับมื้อนี้อัยดาฟาร์มก็สวัสดีจ้า